ทำไม elite ต้องกดหัวคนทั้งโลกให้เป็นทาส คือจริงๆแล้วเนี่ย elite เนี่ยเขาไม่ได้โฟกัสที่การกดหัวคนทั้งโลกให้เป็นทาสขนาดนั้นหรอกครับ แต่เขาแค่ทำเพราะความอยู่รอดของกลุ่มเขาเองเป็นหลักครับ elite คือกลุ่มคนรวยที่ทรงอำนาจมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบครับ คือกลุ่มคนของ elite เนี่ยมีทั้งกลุ่มที่ออกฉากหน้าและกลุ่มอยู่ฉากหลังครับ elite ที่อยู่ฉากหน้ายกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือระดับประธานาธิบดีสหรัฐ นักการเมืองสหรัฐทั้งหมด รัฐมนตรีกระทรวงต่างๆ รวมถึงนักธุรกิจที่รวยๆระดับโลกทุกคนก็นับว่าเป็น elite หมดครับ อันนี้คือกลุ่ม elite ฉากหน้า ซึ่ง elite ที่อยู่ฉากหน้าคนส่วนใหญ่จะ get อยู่แล้วว่ามีอยู่จริง เพราะมองเห็นด้วยตาเปล่าโท่งๆเลย แต่กลุ่ม elite อีกกลุ่มหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่ามีอยู่จริง คือ elite กลุ่มที่อยู่ฉากหลังครับ และแทบไม่ได้ออกสื่อใดๆเลย elite กลุ่มนี้มีอำนาจเหนือกว่า elite ฉากหน้าครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆ คือถ้าประธานาธิบดีคนไหนดื้อไม่ยอมทำตามคำสั่ง elite กลุ่มนี้จะส่งคนไปเก็บประธานาธิบดีสหรัฐทิ้งได้เลยครับ ประธานาธิบดีที่เคยดื้อจนโดนเก็บก็มีหลายคน เช่นจอห์นเอฟเคนเนดีหรืออับราฮัมลินคอล์นครับ กลุ่ม elite ที่อยู่ฉากหลังจะมีอำนาจสูงกว่า เพราะเขาได้ควบคุมแท่นพิมพ์เงินโลกทั้งใบ ซึ่งก็คือ Federal Reserve และเขาสามารถปริ้นเงินเพิ่มมาใช้ได้ไม่อั้นครับยีราฟถามหน่อยครับ ถ้าเพื่อนๆพิมพ์เงินใช้ได้เองเนี่ย เพื่อนๆจะพิมพ์เงินใช้เองเรื่อยๆไหมครับ elite เนี่ยก็เป็นแบบนั้นแหละครับเขาก็พิมพ์เงินใช้เองเรื่อยๆครับ พอเงินในระบบมันมีมากขึ้นเรื่อยๆ เงินก็เลยเสื่อมค่าอย่างรุนแรง จนเงินเฟ้อมันไปไล่กดหัวคนทั้งโลกให้จนลงเป็นทาสอีกทีหนึ่งพูดง่ายๆคือ elite เนี่ยเขาแค่ต้องการเงินใช้ระดับอนันต์เฉยๆครับ แต่บังเอิญว่าผลข้างเคียงของมันเนี่ยดันเป็นการกดคนทั้งโลกให้เป็นทาสจากเงินเฟ้อพอตาสว่างบ้างไหมครับ